สวัสดีค่ะ นางสาวธัญธร วัฒนะถาวรวงศ์ม.4 ห้อง 846 เลขที่ 14 ค่ะ ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอการใช้โมเมนตัมในชีวิตประจำวันนะคะ โมเมนตัมค่ะ โมเมนตัมก็คือปริมาณที่บอกความสามารถในการเคลื่อนที่ของวัตถุไปด้านหน้านะคะ ก็เนื่องจากพอเคลื่อนที่ไปด้านหน้าก็ต้องมีความเร็วทำให้สูตรก็คือ P เท่ากับ mv ค่ะ การดลนะคะก็คือปริมาณที่แทนการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ของวัตถุ ซึ่งเป็นผลจากแรงกระทำในช่วงเวลาใด ๆ ค่ะ โดยเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้นค่าหนึ่ง จากนั้นเปลี่ยนแปลงความเร็วเป็นความเร็วอีกค่าหนึ่งจะทำให้เกิดการดลขึ้นค่ะ โดยสูตรของการดลก็คือ p2 ลบ p1 นะคะ ตัวอย่างการใช้โมเมนตัมในชีวิตประจำวันค่ะ จะขอยกตัวอย่างเป็นการตีปิงปองนะคะ ก็คือในตอนแรก ลูกวิ่งมาตกกระทบไม้ปิงปองด้วยความเร็วค่าหนึ่งนะคะ จะทำให้เกิดโมเมนตัมค่ะ ก็คือ p1 เท่ากับ mv1 นะคะ จากนั้นเมื่อลูกกระเด้งกลับไปด้วยความเร็วอีกค่าหนึ่ง จะทำให้เกิดโมเมนตัมด้วยความเร็วอีกค่าหนึ่งเป็น p2 เท่ากับ mv2 ค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงความเร็วทำให้เกิดการดลขึ้นนะคะ ก็คือจะได้สูตรการดลเป็น I เท่ากับ p2 ลบ p1 โดยการลบจะต้องเป็นการลบแบบเวกเตอร์นะคะ ก็คือกลับด้านทิศทางของเวกเตอร์ของ p1 และจากนั้นนำมาต่อกับ p2 ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ